โดดแล้วโดดแล้วครับ มองไว้ สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับวันนี้น้าแสนปลาจิบนะครับวันนี้เรามาเยือนอ่างเก็บน้ำศรีสัชนาลัยนะครับเป็นครั้งที่สามหรือสี่นะครับไม่แน่ใจนะครับ ก็มาลองเช็คหมายครับวันนี้ผลประกอบการ จะเป็นยังไงเราไม่ทราบเหมือนกันครับตอนนี้ก็น้ำค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่จะมีตัวไหมไม่แน่ใจฮะผมแล้วก็โปรท็อปครับนู่นครับ จามพุดฟัดพุดฟัดอยู่นะฮะ <laughs> รอดูครับตอนนี้กำลังเอาเรือลงกันอยู่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเป็นยังไง รอติดตามครับ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around.
ไม่ต้องบอก
In my sorrow,
ว่าที่นี่ที่ไหน
can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do.
นู่นนี่นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้ตีไว้ก่อน สัญชาตญาณครับ หวดไปก่อน เนี่ยปลาเล็กอะไรก็ไม่ขึ้น อือหือไอโด หนีเลยอ่ะ ตรงไหนหน้า โอ้ยโดใช่ไหม อะไร มันจิบเบาเลยไง เฮ้ยเม็ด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 ขวาขวา
มันพ่นเม็ดแล้วแม่งแบบน้ำมันหนาๆแบบเนี้ย
ไม่เป็นไร เอาแบบตกแล้วกัดเลยอะ
ตัวเมื่อกี้ป่ะ
นู่น นี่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  โดน โอ้โหโอ้ย เห็นป่ะ เห็นไหม ตีไม่ได้ โอ้ยเขียวอย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้ โอ้ย ยอดครับ จิบครับเช้า เช้าครับ เช้าครับ โอ้ย เช้าครับ โอ้ย กดครับเรือวิ่งครับเรือวิ่ง โอ้ย หืมเรือวิ่งครับใหญ่จริงๆครับ
อืมไซส์นี้ ไซส์
เห็นไหมครับ
โอ้โหไซส์นี้
โอ้โหไดโนเสาร์ครับ
โอ้โหลานเขาบอกว่าเลื้อยเห็นหลังอะ
โอ้ย
นี่
เอามาแล้ว ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเขาไม่ยอมอะ โอ้โหดูที่ตักครับ ไม่รักขาไม่รักขาจริง
โอ้ยหมิ่นแล้วนะหมิ่นแล้วนะ
ยอมแล้วครับยอมแล้ว ยอมแล้วครับ แม่ผมก็ไวกว่าครับ แต่ตอนนี้ผมช้าแล้วครับ มันจะเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้ย
โอ้โหไซส์นี้
หนึ่ง สอง มองไว้
อื้อหือ
มองไว้ มันต้องอย่างนี้ครับโอ้ย
ไซส์นี้ ไซส์นี้
ไงครับ
ได้เห็นหลัง
ยอดครับ ถ่ายภาพนิ่งครับ สวย
โอ้
มันจะกัดของใครเนี่ย
อะไร วะ
<laughs> เวลาหยิบเป็นซิ่วมันไม่ขึ้นอย่างนี้
เฮ้ยนอกเลย
ไอ้
มึงออกมามึงออกมามึงออกมามึงตาย
เม็ด น่าจะไซส์เท่าๆกันนะ
ไอ้ฝั่งโลก โอ้โห
เม็ดเดินเข้าหาด้วย
มาหาตัวกูอีก
โดดแล้วโดดแล้วครับ มันกัดอย่างนี้ครับ กัดอย่างนี้ครับ กัดอย่างนี้ครับ สายอย่างเงี้ย ครับ กัดอย่างเงี้ยครับ สายจิบครับ
อ้าวใส่ รอดสักช้างซะ
เกือบไป เกือบไป โดนแล้วครับ สายจิบครับ ยอดครับ โอ้โหท็อปท็อป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนครับโอ้โหพ่อกันลูก
แตกต่างกันเลยอะ
โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นไอเข้าไอเข้าไอเข้าโอเคครับ ต่อมาที่จิบครับนิโต้ครับ สี เขาเรียกว่าสีสีสีเทพ
No.
ลงน้ำอะไรเป็นได้เรื่องนะครับ มารอดูครับ หลุดครับ หยิบครับ
ไม่หลุดแล้วเต็มเงี้ยง
หยิบครับ หลุดกระชังครับ
เต็มเงี้ยง
เหยื่ออะไรครับ ลิโต้โดนเข้าอีกแล้ว สุดยอดครับ อ๋อแล้วครับ ไกลไกล โดนแล้วครับ ท็อปโดนแล้วครับ
เฮ้ยหลุดอีกแล้ว เห็นไหมปลามันเป็นห่าอะไรดูดิ
เหยื่อยี่ห้ออะไรครับ
ไทยฟ็อกครับ
บัตเบด บัตเบด ตั้งชื่ออะไรเดียยังไม่มีชื่อครับ บัตเบดยังไม่มีชื่อครับตัวนี้ขอสับอีกทีหนึ่ง ยังไม่มีชื่อครับเอ้าหลุด สมควรไม่มีชื่อแล้วครับเพราะมันไม่อยู่ ตัวเล็ก โอ้ย อะไรเนี่ยว้าว หลุดไปแล้ว โดนแล้วครับ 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 โอ้โหไซส์สวยครับ ได้เกียรติครับจากโปรท็อปครับ โอ้กดครับ จากคุณฮะ โอ้ย สวยอีกแล้ว อืมโดนอีกแล้วฮะ เหยื่อสามชนิดครับ อ่า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น้าแสน กำลังจะ ภูมิใจเสนอ ช่วงนี้อยู่ในช่วงทดลองนะครับ
No.
เบ็ดตัวเดียวนะครับเป็นเบ็ดตัวเดียว เส้นหุ้มตัวเดียว แข็งมากครับ นะครับ ถ้าติดแล้วก็หลุดยากครับถ้าโดนนะครับเบ็ดตัวเดียวเส้นหุ้มนะฮะยางก็ดีนะฮะ ก็เดี๋ยวลองลองทดลองอยู่ครับก็ถ้ามัน work ก็ จะมีตัวใหม่เกิดขึ้น ก็ดูแล้วก็ใสสวยอยู่ สุดยอดครับ
แม่ไม่ได้อยู่นี้แม่อยู่ต่อ
อืม ถอยหลังไว้
เหลือตัวเดียว แต่จะแบบ
โอ้โหตัว
เฮ้ยกระสูบ
กระสูบ โอ้สุดยอดครับ โอ้โหมันกินอยู่ที่ไหนนะ ฮะ
อืม
มันไล่กินลูก
ใช่ นู่นแม่จิบแล้วแม่จิบ
หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหท็อปมือ
เอา ม้วนไปแล้ว เอาเยอะ
โอ้โห ยอด
อืมไม่กิน
สุดยอดครับกระสูบครับ อ่ะท็อป เดี๋ยวต้องทำอีกโลเลยครับโลกว่าครับ ดูครับกินเหยื่ออะไรยอด ดูเหยื่อครับ น้าชวนส่งงานครับนี่ ยอดอ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ ก็ วันนี้นะครับน้าแสนประจิบนะครับ อืมได้เวลาละต้องกลับอีกเหมือนเดิมครับก็คือตอนนี้สี่โมงละ เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวกลับกันละ ก็ผล ประกอบการวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับถือว่ากัดดี พอได้ตัวเนาะ อ่าวันนี้ก็พอได้ตัวครับอ่าพอเต็มติพอเต็มติถือว่าบางตัวนะครับไม่ถือว่ากัดดีนะครับในอ่างนี้ ก็ถือว่ากัดได้แค่ช่วงเช้าช่วงบ่ายไม่กัดเลยนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะ ก็ปลาหายากหน่อยครับธรรมดา น้ำเยอะปลาหายากช่วงนี้นะครับ ติดตาม ติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้าแสนก็จะมีเหยื่อตกปลาชะโด บางชนิด กำลังคิดค้นอยู่ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยติดตามทางเพจนะครับว่า น้าแสนจะมีเหยื่อตัวไหนเอามาให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้กันนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาละ ยังไงก็ต้องกลับก่อนนะครับ โปรท็อป
ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้โปรท็อปเขากำลังปั้นอยู่ก็เดี๋ยว ก็คงจะกำลังทยอยทยอยกลับกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเช่นเคยครับ สวัสดีครับ